สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะพาไป รู้เทคนิควิธีการจัดระเบียบอีเมลกล่องขาเข้านะคะ คือจะเป็นการย้ายอีเมลขาเข้า แบบอัตโนมัติเลย ให้ไปจัดเรียงตามโฟลเดอร์ที่เราจัดไว้ให้นะคะ วิธีการนี้ก็จะดีสำหรับ ทำให้เราเนี่ยไม่พลาดอีเมลสำคัญได้นะคะ ในกรณีที่เราใช้อีเมลของเรานะคะ ทั้งใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ก็จะมีอีเมลของเด็กนักเรียนที่ส่งงานเนี่ยเข้ามาเยอะเลย หรืออาจจะเป็นอีเมลประเภทอื่นๆนะคะ ก็จะเข้ามาอยู่เยอะมากนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดระเบียบกันนะคะว่า จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปเลือกอีเมลก่อนนะคะ ว่าต้องการที่จะให้กรองอีเมลตัวไหนนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวจะให้กรองอีเมลที่มีคำว่าเกียรติบัตรนะคะ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็เลือกคลุมนะคะ เลือกคลุมในส่วนของ ข้อความนะคะ คัดลอกก่อนนะคะ หรือว่าจะคลุมเป็นอีเมลจากใครก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมตรงนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ส่งมาหาเราบ่อยนะคะ เราต้องการที่จะกรองข้อความที่มีคำว่าเกียรติบัตร ทุกอีเมลเข้าเลย เพื่อให้ไปรวมอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันแบบอัตโนมัติ คลิกที่จุด3จุดด้านบนมุมขวา เลือกกรองข้อความคล้ายแบบนี้นะคะ เราก็ลบจากออกนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นให้มีคำว่าแทนนะคะ เราก็วางคำว่าเกียรติบัตรไป คลิกที่สร้างตัวกรอง ติ๊กถูกช่องแรกนะคะ ช่องแรกเขาบอกไม่รวมในกล่องจดหมาย ก็คือไม่ต้องโชว์ในกล่องจดหมายเข้าแล้วให้ย้ายอัตโนมัติไปที่ใด ไปที่นี้ค่ะ ใช้ป้ายกำกับนี้ ก็คือให้ย้ายมาที่นี่ตลอดเลยนะคะ เราก็สร้างป้ายกำกับใหม่ หรือถ้ามีแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ สร้างป้ายกำกับใหม่ แล้วก็ พิมพ์ชื่อค่ะ พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์หรือว่าป้ายกำกับใหม่นะคะ อันนี้ก็จะใช้คำว่าอีเมลเกียรติบัตร แล้วก็คลิกที่สร้าง เขาก็จะค้นหาข้อความที่ตรงกับเงื่อนไขที่เราระบุคือ มีคำว่าเกียรติบัตรทั้งหมด เจอทั้งหมด 41 รายการนะคะ เราติ๊กถูกเลยนะคะ ใช่ ย้ายทั้งหมด 41 รายการไปที่ ป้ายกำกับอีเมลเกียรติบัตรหรือว่าโฟลเดอร์นี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ สร้างตัวกรอง เมื่อสร้างตัวกรองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปดู ที่อีเมลนะคะ ว่ามันย้ายมาไหม สังเกตว่าในกล่องขาเข้านะคะ inbox จะไม่มีแล้วนะคะ จะไม่มีคำว่าเกียรติบัตรเลยนะคะ ในนี้เพราะย้ายไปหมดแล้วนะคะ คลิกตรงหมวดหมู่แล้วก็เข้าไปดู อยู่นี่หมดแล้วนะคะ อีเมลเกียรติบัตร นะคะ อันนี้ก็จะดีนะคะทำให้ มีการจัดระเบียบ นะทำให้เราไม่พลาดอีเมลสำคัญในกรณีที่เรามีอีเมลเข้าเยอะนะคะ มากมาย